ทุกคนครับ ดังผมโด่งไหมฮะทุกคน เป็นยังไงโหโด่งแบบ เห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้เป็นศัลยกรรมมานะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox และนี่ก็คือ map Dead Rails นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย ผมจะมาทำ quest ลับนะครับในโหมด Easter egg นะ มีน้องๆหลายคนบอกพี่ครับพี่ครับทำ quest ลับให้ดูหน่อยว่ามันทำยังไง พี่ครับอยากเห็นพี่ทำ quest ลับจังเลย มาวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ quest ลับกันนะครับทุกคน มันจะมีอยู่2 quest นะครับ quest แรกเนี่ยก็คือ quest เรียก UFO นะครับ ส่วน quest ที่2เนี่ยก็คือ quest ประตูลับนะครับมันจะเป็นประตูมิติพาเรา warp ไปสถานที่ที่หนึ่งนะทุกคน มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยม้ายูนิคอร์นนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับรอบนี้เนี่ยที่ผมจะมาทำนะ นั่นก็คือทำประตูลับกันครับทุกคนเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ คลิปนี้ขอ 50 ไลค์ ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ
Ancient X Shop บริการจำหน่ายสินค้าแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไก่ fish หรือไก่ตัน Blox Fruits และบริการกด game pass map อื่นๆที่ราคาถูกและปลอดภัยสำหรับ map ที่ใช้แค่ชื่อเนี่ยดูตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจกันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่เล่น Roblox แล้วอยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือระบบ AFK แต่ว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาหรือโทรศัพท์ไม่ค่อยว่างในการปล่อยบอทเนี่ย วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ นี่ก็คือแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้ทุกคนฟาร์มของหรือปล่อย AFK ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็แพ็กเกจเริ่มต้นของเขาเนี่ยเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ส่วนใครอยากทดลองเนี่ยผมแนะนำแพ็กเกจ UVIP ไปก่อน แต่ถ้ามันยังไม่แรงพอเนี่ยผมแนะนำ MVP ไปเลยครับแพ็คนี้ถ้าเราซื้อ 30 วันเนี่ยจะตกวันละประมาณ 20 บาทเองแต่สเปคแรงกว่า UVP ประมาณ 3 เท่าเลย ส่วนใครที่สนใจดาวน์โหลดแอป UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะเอาละครับทุกคน ผมจะเอาอาชีพ werewolf ไปเล่นนะครับ แล้วก็ขอซื้ออาวุธปืนไปเรื่อยเลยแล้วกันนะ ซื้อไปเลย1กระบอกนะครับ แล้วก็กระสุนไปสัก กี่กล่องเดีย สัก5กล่องแล้วกันนะครับฮะโอเค เราจะมุ่งเน้นไปที่การทำภารกิจนะครับ ภารกิจหาประตูวาร์ปเนาะ เอาง่ายๆคือเราต้องไปหา Tesla Lab นะครับ ถ่านซื้อไปกี่ก้อนเดีย5ก้อนแล้วกันทุกคน ขอซื้อไปสัก5ก้อนนะครับ แล้วก็นู่นนะครับ น้ำมันงูฮะ น้ำมันงูขอซื้อไปสัก5ขวดเหมือนกัน อย่างละ5นะครับ ปืน1กระบอกกระสุน5ถ่าน5น้ำมันงู5โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมของพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ เอาเป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่า นี่ครับโหมดที่เราจะเล่น นั่นก็คือโหมดนี่ Extravaganza นะครับ Let's go หมาป่าเดียวดายเหมือนเดิม มาจ้า มาจ้า รอบนี้เราใช้อาชีพหมาป่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวแสงแดดนะทุกคน ชิวๆไป ชิวๆท่ามกลางแสงแดดไปครับ แต่ตอนกลางคืนเมื่อไหร่เนี่ย เตรียมตัวไว้เถอะไอ้พวกซอมบี้ไอ้พวกมนุษย์หมาป่าทั้งหลาย เตรียมตัวตาย เอาเลยครับ เดี๋ยวเราเอาทองไปขายเลยดีกว่า รอบนี้ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ อาจจะไม่ได้แวะเยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะโฟกัสไปที่ภารกิจหลักนะครับ โอเค ได้มาที่70 ดอลนะ เอาไปซื้อถ่านหินดีไหม เอาไปซื้อถ่านหินทั้งหมดเลยแล้วกัน มามีหมวกไหมเฮ้ยมีหมวก <laughs> ขอหมวก ขอหมวกขอบคุณครับมีหมวกตอนต้นเกมแบบนี้ก็สวยสิครับบอกเลยว่าบั๊กจัด บั๊กจัดๆครับทุกคนอ่ะซื้อไปเรียบร้อย มีถ่านหินอยู่7ก้อนนะครับ โอเคใส่ไป เรียบร้อยโอ้โหใส่ไป4ก้อนเลยทุกคน ไปครับ let's go เอาละครับทุกคนตอนแรกเนี่ยผมขอแวะก่อนละกันขอแวะหมู่บ้านก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เจอเทสลาแลบเนาะเอาเป็นว่าแวะปล้นของสักนิดนึงแล้วกันเราจะได้มีตังค์มาซื้อเชื้อเพลิงนะฮะมา เน่มาเน่มาเน่ come on come on come on มาให้หมดมาให้หมดโอ้ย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 ปืนเล่นปืนซะด้วยไม่น่ารักเลยเนี่ยไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันเล่นปืนกันอย่างนี้เนี่ยมานี่โอ้โหใส่ชุดเกราะด้วยไม่กลัวหรอกต่อให้ใส่ชุดเกราะก็ไม่กลัว ระดับลุงนายซะอย่างแล้วตอนนี้คือลุงนายเป็นหมาป่า werewolf ด้วยไงหมาป่าเดียวดายโอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ทำไมมันดุกันจังวะ ทำไมซอมบี้มันดุกันจังวะทุกคน โอเค ค่อยๆยิงไปฮะเมื่อไหร่จะกลางคืนเนี่ย เมื่อไหร่คุณพี่จะกลางคืนครับผมรอปล้นอยู่เนี่ย โอ้โห ไม่มืดที่พอแบบเล่นอาชีพอื่นนะโอ้โหมืดเร็วจัง โอเคครับมา3 5 2 5 6 5 6เปิดมาจ้าไม่มีเนาะซอมบี้ เก็บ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 ไปครับเรียบร้อยแล้วก็มีไข่ด้วยนะมีเจ้าไข่นี่ small egg ฮึบเสกออกมาอ๋อได้มาป่า2ตัว ในนี้มีอะไรไหมน้ำมันงูมีหรือเปล่าเอ้ย เฮ้ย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 เอาซอมบี้เอามัน เดี๋ยวมันมาจากไหนอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นซอมบี้นะหรือว่าผมตาถั่วทุกคน เมื่อกี้เหมือนเราไม่เห็นซอมบี้นะ มีของอีกไหมครับ โอ้ยเนี่ย ชอบมาหลอยทีเผลอ โอ้ยนี่มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว โอ้ย นี่มันชอบมาหลอยผมทีเผลอไว้ทุกคน ทำไมผมไม่เห็นว่าตอนแรกอะ หมดแล้วเนาะโอ้ยยังนี่ยังมีของอยู่โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ มีหมานี่ไม่ใช่มีหมามีม้าไหมยูนิคอร์นถ้ามียูนิคอร์นนี่ผมเปลี่ยนไปทำอีกภารกิจหนึ่งเลยนะถ้าเราเจอยูนิคอร์นก่อนเนี่ยผมจะไปทำภารกิจเสก UFO นะครับทุกคนเพราะว่าภารกิจเสก UFO เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ยูนิคอร์นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเจอก็จะทำถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวทำภารกิจประตูลับก่อนแล้วกัน อ่ะคุณดูปล้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปดีกว่า ไปออกเดินทางเอาอะไรครับเบรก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 เอียดโอเค โอ้วิ่งเร็วแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอเอาของไปขายก่อนเลยแล้วกันขายให้หมดขายให้หมด ขายหมดครับขายหมด แล้วก็เก็บถ่านมาไว้ อ่ะ ได้มาไม่น่าเยอะเท่าไหร่นะครับเราปล้นมาแค่นิดเดียวเองอะของไม่ค่อยมีครับหมู่บ้านแรก โอเคได้มาอยู่นะ225ดอลครับเอ้ยไม่ใช่ นี่275ดอลถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวขอดู general ก่อนมีอะไรให้ซื้อเปล่า ไม่มีหรอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปซื้อกระสุนเพิ่มนะครับแล้วก็ซื้อเป็นน้ำมันงูนะ กระสุนไปสัก5กล่อง ชึบชึบ ชึบ ชึบ เอาเป็น6กล่องเลยก็ได้อะ6กล่องไปฮะ ชิงขอบคุณครับ6กล่อง6กล่อง222นัดเลขเรียงกันสวยเชีย แล้วก็น้ำมันงู4ขวดไป คือมันไม่ต้องใช้เท่าไหร่หรอกน้ำมันงูเพราะว่าเราไม่ค่อยโดนตีครับ เลือดไม่ค่อยลด โอเค ของพร้อมกายพร้อมไปต่อดีกว่าครับ แล้วก็เติมเชื้อเพลิงไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมซื้อเชื้อเพลิงได้ยังไงเนี่ยคนดู ผมลืมซื้อเชื้อเพลิงเว้ย โอเคโอเคยังเหลือเงินอยู่ซื้อได้2ก้อนครับ อ่ะซื้อได้2ก้อน โอ้สภาพ เอาไป โอเคครับ2ก้อน let's go ครับทุกคน ไปต่อเลยดีกว่านะไปหาเทสลาแลบโอ้โห รอบนี้หมู่บ้านใหญ่ซะด้วย ขอไม่ปล้นได้ไหมหมู่บ้านใหญ่อะ ไม่ปล้นดีกว่าหมู่บ้านใหญ่นะครับเดี๋ยวเอาเรามาปล้นตรงนี้เนี่ยมาปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์ เอาพวกถ่านอะไรไปใช้ดีกว่านะครับ ฮัลโหลครับ มีของหรือเปล่ามีของหรือเปล่าอุ้ยมีของ แล้วก็ไม่มีซอมบี้ด้วยเฟี้ยวเลยแบบนี้สวย <laughs> บอกเลยสวยจัดนะฮะ Let's go ไม่แวะนะโอ้โหหมู่บ้านเบลเลอร์เลยครับทุกคนครับเดี๋ยวขอแวะอีกแป๊บหนึ่ง ผมเจอนี่ เจอโรงงานผลิตถ่านโอ้โหอยู่ไกลซะด้วยนะแล้วเราแบบเดินอย่างช้าเลยอะสวัสดีครับมีซอมบี้หรือโอ้โห อยู่อะไรกันขนาดนี้เนี่ยวันรวมญาติหรือยังไงโอ้ยิงไม่ได้อีกโอ้ยิงไม่เข้าอีก อุ้ยเพียบ เพียบเลย โอเคครับ มาเก็บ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  ถ่านทั้งนั้นของดีของดีครับของดี ของดีเพียบ แล้วก็มีไข่ด้วยนะฮะ small egg มีไข่อีกแล้วอาเซียออกมาโอ้ได้หมาป่าไปอีก2ตัว ไปดีกว่าครับเดินทางกันต่ออะไรครับตอนนี้เรามาที่ 20,000 เมตรนะยังไม่เจอเทสลาแลบเลยฮะ โอ้โหรอบนี้เราเกลือเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเทสลาแลบยังไม่เจอเลยครับทุกคน อุ้ยนี่ไงเทสลาแลบโอ้โหเจอตอน3 ทุ่มซะด้วย ผมเจอแล้วครับผมเจอเทสลาแลบแล้วครับทุกคน อ่ะ ได้เวลาปล้นนะครับ ได้เวลาออกปล้น โอเคโหเดินอย่างช้าเลยวะ <laughs> เดินช้าจัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะ กำลังพูดเลยว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะครับโอเคมืดเป็นที่เรียบร้อยคืนนี้คืนอะไรก็ไม่รู้ด้วย คืนนี้คืนอะไรอ๋อคืนซอมบี้ธรรมดาเนาะ รอก่อนแป๊บนึงนะรอก่อนแป๊บนึง เก็บอันนี้ไปด้วยนะครับเราต้องใช้สายล่อฟ้า2อันนะ แล้วก็อันนี้ไปขาย <laughs> แล้วก็มันจะมี ประตูวงแหวนประหลาดนะครับนี่อยู่ตรงนี้อยู่นี้นี่ครับของประหลาดเก็บมาแล้ว สิ่งที่เราต้องใช้นั่นก็คือนะครับสายล่อฟ้า2แล้วก็จะเป็นตัวประตูประหลาดนะครับมันจะเป็นรูปร่างกลมๆเนาะในเทสลาแลบนะครับทุกอย่างหาได้เทสลาแลบหมดเลยนะ เตรียมมาให้พร้อมนะครับเฮ้ย ผมลืมมันต้องทำอย่างอื่นด้วย เฮ้ยผมลืมว่ะ <laughs> เกือบแล้วเราต้องปลุกบอสเทสลาขึ้นมาด้วยครับทุกคน เราต้องปลุกบอสเทสลาขึ้นมาด้วยนะ เอาเป็นว่า drop ของออกมาก่อนแล้วกัน drop มา drop มา drop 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 ให้หมดแล้วเราก็เก็บตัวนี้มานะครับ แล้วเก็บตัวนี้ แล้วก็โอ๊ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นวัยรุ่นโอ้โหยิงมาตีเลยห้าวจัด อ่ะเดี๋ยวผมไปประกอบร่างก่อนแป๊บนึงครับ นี่เสกไข่ออกมา เสกไข่ออกมาช่วย <laughs> เอาไข่ออกมาช่วยนี่ มีหลายตัวเลยมีระเบิดด้วยมีตัวระเบิดด้วยครับเมื่อกี้เห็นไหม แล้วเราก็บึ้มไปยัง บึ้มไปแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวนะ แขนโอเคเก็บแขนมาครับ แล้วก็ส่วนนี้ หมดหรือยัง แล้วก็ส่วนนี้ฟึบ ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ อ่ะใส่เข้าไปเลย ปึ้ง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  อ้าวเดี๋ยวขายข้างอ่ะ ขายข้างหายไปไหน ขายข้างไปไหนอ๋ออยู่นี่ นึกว่าแจกันโถเอ้ย แปะเข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ สตาร์ทเครื่องครับทุกคน มาผมสตาร์ทเครื่องละ เดี๋ยวผมจะมายืนรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ รอบอสเทสลาเกิดเทสลาเกิดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้เอาปืนสายฟ้ามาใช้นะฮะ เปี้ยงเรียบร้อยบอสเทสลาตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะโอเคมา ได้เวลาโอ้โหของจริงของจริงมาแล้วของจริงมาแล้ว เดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ผมตาย ผมตายทุกคนผมตาย โอเคโอเค ผมตื่นมาละ ผมตื่นมาละ โอเค โอ้โหมันเล่นผมตายเลยเมื่อกี้โอ้โห กินน้ำมันงูไม่ทันนะทุกคน โดนลุมตีตายเลยโคตรอนาถ โคตรอนาถเลยโดนลุมตีตายครับ กินก่อนมาเลยเอ้ยเก็บของเก็บของ อะไรครับตอนนี้เราก็ได้ของที่เราต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับมันจะใช้กระสุนอยู่ที่ประมาณ42นัดนะเท่าที่ผมดูมาน่ะ ก็ถือว่านี่ครับนี่น้ำมนต์2ขวดเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับทุกคนอันนี้กินน้ำมันงูแล้วก็รีบวิ่งไปเลยแล้วกัน น้ำมนต์มาน้ำมนต์ สิ่งที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือเอาเสาไฟตรงนี้นะครับมาวางไว้ด้านขวา1อันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยวางไว้ทางนี้ครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ยิงไปเลยครับ1 2 3 4 5นัดสุดท้ายโอเคตอนนี้ผมยิงไปทั้งหมด19นัดแล้วนะครับแล้วเราก็เอาปืนมาวางตรงนี้ก่อนนะแล้วเราก็โยนน้ำมนต์ปึ๊กมาไว้ตรงนี้นะฮะมันจะได้แบบเติมกระสุนให้เรานะครับ แล้วเราก็เอามายิงต่อได้เลยนะ เดี๋ยว เก็บยังไงเลยทีเนี้ย มาเก็บมาก่อนโอเค เก็บมาแล้วก็ใช้ต่อเลยยิงไปยิงไป ยังไม่ติดนะ ผมว่าน่าจะต้องอีกรอบนึงอ่ะ โอเคขวดสุดท้าย พามาแล้วก็เติมกระสุนเข้าไป หวังว่ารอบนี้เราจะทำได้นะครับ เฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยครบแล้วได้มา50บอลแล้วก็ได้เหรียญตามมา15เหรียญด้วยโอ้โห โอ้โหมืดอย่างนี้ <laughs> เข้ากับบรรยากาศจัดเอาละครับทุกคนนะฮะผมเดินเข้าไปเลยนะเก็บอันนี้มาด้วยฟึบ พาผมว้ามาที่ <laughs> ที่ไหนครับเนี่ย แดนสนธยาอ๋อแล้วก็คือคนที่จะว้ามาคือว้ามาจากข้างบน ว้ามาจากข้างบนตรงนี้เลยนะฮะ โอ้โห นี่มันแดนสนธยาที่มีม้ายูนิคอร์นอยู่ตรงนู้นนี่หว่าเห็นไหมเห็นไหมนู่นเขาไปวิ่งไปจับม้ายูนิคอร์นกันแล้วนั่นนะ โอ้แดนสนธยานะฮะโอ้โห นี่ก็คือ แผนที่นะครับ ตรงนี้คือเม็กซิโก อันนี้คือจากที่เรามาหรือเปล่าตรงนี้มาเม็กซิโกหรือว่าจากตรงนี้เนี่ย warp มาที่นี่ฮะ ผมว่าอาจจะแบบว่าตรงนี้เนี่ย warp มาที่นี่หรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยมันคือหมู่เกาะครับ เกาะบนสวรรค์หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ <laughs> ใครมันมานอนตายอยู่ตรงนี้เหลือแต่กระดูก เหลือแต่กระดูกนะฮะ โอ้โหแดนสนธยาจริงๆมันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะเท่าที่เรานิยามมามันคือประตูมิติที่เอเลี่ยนเอามาทิ้งไว้นะครับ พอเราเปิดใช้งานเนี่ยเราก็เลยแบบว่าสามารถวาร์ปมาที่มิตินี้ได้นะครับมิติที่เอเลี่ยนเขาสร้างไว้ให้เราหรือเปล่า เต็มไปด้วยแบบของอุดมสมบูรณ์นะฮะพื้นหญ้าแล้วก็มีม้ายูนิคอร์นด้วยมานี่เจ้าม้า <laughs> แกไปไหนเจ้าม้า เจ้าม้าแกจะไปไหน ขอขี่ได้ไหม ไม่ให้ขี่เหรอ โอ้ยขี่ม้าไม่ได้ อะไรอ่ะขี่ยูนิคอร์นไม่ได้นะครับโอ้โหหลายตัวด้วย ดินแดนที่เต็มไปด้วยม้ายูนิคอร์นเอาเป็นว่านะครับสำหรับภารกิจ quest นี้เนี่ยผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือเสาไฟนะครับ2อันแล้วก็ประตูลึกลับนะครับใน Tesla Lab 1อันเนาะและกระสุนที่เราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่42นัดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเรามีน้ำมนต์ด้วยเนี่ยมันก็ใช้เหมือนกันนะน้ำมนต์เราสามารถใช้แทนตัวปืนได้เลยเอาง่ายๆคือขอแค่มันมีฟ้าผ่าตรงประตูตรงนั้นน่ะครบ42ครั้งเนี่ยมันก็สามารถเปิดประตูมิติได้แล้วนะแค่นั้นเองนะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้บอลมาที่50บอลได้เหรียญตามา15เหรียญถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ไม่ยากส่วนภารกิจต่อไปเนี่ย ผมว่ายากแน่ๆเลยเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ฝากกระทืบไลค์ให้ถึง50ไลค์นะครับทุกคนผมจะได้ทำคลิปต่อไปให้ได้ดูเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจุ๊บๆ